สวัสดีครับ
สหภาพยุโรปนะคะ โดยสหภาพยุโรปเป็นการรวมกลุ่มกันระหว่างประเทศในแถบยุโรปนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ การสร้างสัมพันธมิตร และก็สันติภาพระหว่างประเทศในภูมิภาคยุโรปค่ะ และสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศสมาชิกค่ะ โดยก่อตั้งเมื่อตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ รวมกลุ่มครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะคะ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยประเทศยุโรปตะวันตก หก ประเทศนะคะ ได้รวมตัวกันจัดตั้งสมาคมถ่านหิน และเหล็กกล้ายุโรปหรือ อี ซี เอส ซี ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะ โดยต่อมาในปีคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ด ได้ขยายการครอบคลุมเศรษฐกิจอื่นๆ โดยประเทศสมาชิกได้ลงนามในสนธิสัญญากรุงโรม เพื่อจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจยุโรปหรือ อี อี ซี โดยในคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ในช่วงหลังสงครามเย็น ฝรั่งเศสและเยอรมันได้ลงสนธิสัญญามาสทริชเพื่อจัดตั้งสหภาพยุโรปขึ้นในคศหนึ่งเก้าเก้าสอง รวมไปถึงการใช้สกุลเงินยูโรร่วมกันด้วย ต่อมาในปีคศสองพันสิบเจ็ด ประเทศสมาชิก อี ยู ได้ร่วมลงนามในสนธิสัญญาลิสบอน โดยประเทศสมาชิกได้สละอำนาจอธิปไตยไปบางส่วน ให้แก่ความร่วมมือเหนือชาติในเรื่องของ หนึ่ง สภาพศุลกากร สอง การออกกฎระเบียบด้านการแข่งขัน สาม นโยบายด้านการเงิน สี่ การอนุรักษ์ทรัพยากรชีวะทางทะเล และ ห้า นโยบายการค้าร่วมค่ะ โดยปัจจุบันนะคะสหภาพยุโรปนะคะ มีรัฐสมาชิกจำนวน ยี่สิบเจ็ด ประเทศค่ะ โดยโครเอเชียนะคะได้เข้ามาเป็นสมาชิกล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าห้าหก และสหรัฐได้ออกจากการเป็นสมาชิกค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสาม โดยมีตลาดร่วมและภาษีศุลกากรร่วมการใช้เงินสกุลยูโรร่วมกันใน สิบเก้า ประเทศ สมาชิกและมีศูนย์กลางบริหารอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ ราชอาณาจักรเบลเยียมค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อมานะครับ การพัฒนาการที่สำคัญของสหภาพยุโรป ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางด้านการเมืองนะครับ การลงประชามติออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปของสหราชอาณาจักร แสดงให้เห็นถึงกระแสความเคลือบแคลงใจต่อการบูรณาการของยุโรป การโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ สหภาพยุโรปยังคงมุ่งมั่นที่จะลดจำนวนผู้อพยพโดยเน้นการดำเนินการตามข้อตกลงของสหภาพยุโรปตุรกี เพิ่มขีดความสามารถของหน่วยงานรักษาพรมแดนและชายฝั่ง การก่อการร้าย เหตุการณ์ก่อการร้ายหลายครั้งในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เกิดจากชาวต่างชาติลี้ภัยและโยกย้ายถิ่นฐานเข้ามาในสหภาพยุโรป และเป็นการดำเนินการในลักษณะของ Lone Wolf Attack นะครับ มากขึ้น ข้อมูลทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของสหภาพยุโรป สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมปัญหาทางเศรษฐกิจในยุโรปโซน และปัญหาวิกฤตหนี้สาธารณะของสมาชิกยังคงมีอยู่ การเจรจาความร่วมมือด้านการค้าที่สำคัญนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า สหภาพยุโรปและแคนาดาได้ลงนาม ความตกลงด้านการค้าและ การลงทุนที่ครอบที่ครอบคลุม สอง นะครับ สหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกาได้เจรจาร่างความตกลง ที ที ไอ พี ระหว่างกันรอบล่าสุดเป็นรอบที่ สิบห้า นะครับ สาม สหภาพยุโรปได้เจรจาความตกลงการค้าเสรีกับสิงคโปร์และเวียดนามเสร็จสิ้นแล้ว และกำลังดำเนินการกระบวนการภายในก่อนลงนาม
ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของวิกฤตยูโรโซน วิกฤตยูโรโซนนะครับ ก็คือวิกฤตหนี้สาธารณะในกลุ่มประเทศยุโรป มีสาเหตุจากกลุ่มที่เรียกว่าพิกได้รับต้นทุนการเงินต่ำกว่าความเสี่ยงที่แท้จริง เพราะเงื่อนไขหนึ่งของการรวมตัวทางการเงินของกลุ่มประเทศยุโรป คือธนาคารกลางยุโรปยอมรับว่าพันธบัตรของประเทศสมาชิกทุกประเทศเป็นหลักประกัน โดยถือว่าไม่มีความเสี่ยงทำให้ทุกประเทศสามารถออกพันธบัตรด้วย ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของ Brexit Brexit หมายถึงการถอนตัวของสหภาพยุโรปของราชอาณาจักร โดยเกิดหลังการลงประชามติวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน คศ สองพันสิบหก ซึ่งผู้ออกเสียงลงคะแนนร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ออกเสียงสนับสนุนการถอนตัว รัฐบาลใช้ข้อ ห้าสิบ แห่งสนธิสัญญาว่าด้วยสหภาพยุโรป เป็นการเริ่มกระบวนการ สอง ปี ซึ่งมีการกำหนดสิ้นสุดด้วยการออกจาก อี ยู ของสหราชอาณาจักรในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันสิบเก้า เส้นตายนั้นมีการต่อเวลาเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบเก้า
การร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ โดยโครงการสหภาพยุโรปในประเทศไทยนะคะ มีอยู่หลายแห่งรวมถึงจังหวัดในชายแดนใต้ด้วยค่ะ มีการช่วยเหลือในด้านต่างๆของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ได้มีการช่วยส่งเสริมแล้วก็ป้องกัน เยาวชนเพื่อฟื้นฟูสังคมค่ะ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สหภาพยุโรปได้มีมติเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับประเทศไทยในมิติต่างๆ เช่น สิทธิมนุษยชน เสรีภาพขั้นพื้นฐาน และพหุนิยมค่ะ มีการรื้อฟื้นการเจรจาเพื่อลงนามตามข้อตกลงเพื่อเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือกัน เรียกว่า พี ซี เอ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น จึงได้มีการเจรจาการค้าเสรีเกิดขึ้นค่ะ โดยควบคุมในด้านต่างๆ เช่น การค้า การบริหาร แล้วก็การลงทุนทรัพย์สินทางปัญญา ในการปฏิรูปนะคะ มีการเจรจาในวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีการเจรจาใหม่บนพื้นฐานที่ดียิ่งกว่า เรียกว่า พี ที เอ ฉบับใหม่ที่มีเป้าหมายสูง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการเจรจาครั้งใหม่กับข้อตกลงที่ดียิ่งขึ้นและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการช่วยเหลือต่างๆทางด้านสิทธิมนุษยชนนะคะ มีการช่วยเหลือในเรื่องของภัยพิบัติเมื่อเกิดสึนามิ การเตรียมพร้อมรับมือทางภัยพิบัติ และสนับสนุนการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการอันตรายของเด็กและเยาวชนในช่วงวิกฤตค่ะ
ด้านความสัมพันธ์ของสหภาพยุโรปและประเทศไทยนะคะ ไทยให้ความสำคัญกับสหภาพยุโรปในฐานะมหาอำนาจทางเศรษฐกิจและเป็นตลาดขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่าสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ในเวทีการค้าโลกที่มีอำนาจต่อรองสูง และมีบทบาทในการกำหนดทิศทางการค้าระหว่างประเทศ โดยเป็นผู้นำทางด้านกฎระเบียบและนโยบาย ด้านการค้าที่ไม่ใช่การค้าสำคัญของโลกค่ะ สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยไปประเทศสหภาพยุโรปนะคะ ได้แก่เครื่องจักรกล รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ สินค้านำเข้าที่สำคัญจากสหภาพยุโรปได้แก่ เครื่องจักรกล เครื่องบิน อุปกรณ์ การบิน และก็เครื่องจักรไฟฟ้าค่ะ ประเทศสมาชิกยุโรปนะคะ ได้รับอนุมัติโครงการส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการการส่งเสริม การลงทุนของไทยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โครงการ สหภาพยุโรปเห็นว่าไทยเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญ และเป็นศูนย์กลางทางการเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกประเทศ และสามารถเป็นหุ้นส่วนของสหภาพยุโรปได้ สิ่งที่สหภาพยุโรปต้องการจากไทยก็คือ เสถียรภาพทางการเมือง ความเป็นประชาธิปไตย การส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนค่ะ ตลอดจนให้ไทยเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสหภาพยุโรปกับอาเซียน เป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของสหภาพยุโรปในการผลักดันบทบาทของสหภาพยุโรปในกรอบหารือด้านความมั่นคงของอาเซียน หรือ เอ อาร์ เอฟ นั่นเองค่ะ ในประเทศไทยมีสำนักงานคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม มีสถานเอกอัครราชทูตทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนไทยประจำสหภาพยุโรป ดูแลความสัมพันธ์ในสาขาต่างๆ กับสหภาพยุโรปร่วมอยู่ด้วยค่ะ